สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้พี่แดงก็มาเลาะสวนเลาะป่าอีกแล้วนะ ให้ดูป่านะ นี่เป็นป่าเห็ดนะเพื่อนๆ แต่ว่าเห็ดยังไม่ขึ้นเลย <laughs> ยังเป็นป่าเห็ดเนาะ วันนี้พี่แดงก็มาสวนนะเพื่อนๆ สวนพี่แดงก็มีหลายที่นะเพื่อนๆ อันนี้เป็นอีกสวนหนึ่งนะเพื่อนๆ สวนเยอะเนาะ สวนเยอะก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เป็นต้นสตรอเบอรี่นะ เป็นขึ้นช่ายฝรั่งนะเห็นไหม พี่แดงปลูกไว้นะ งามงามนะ ยังไม่เคยเก็บไปกินเลยทุกคน <laughs> เพราะว่าไม่รู้จะไปกินกับอะไรเนี่ย งามมากเลย ตรงนี้เป็นสวนอีกสวนหนึ่งที่พี่แดงปลูกไว้นะ อันนั้นเป็นกระหล่ำม่วงนะ อันนี้เห็นไหม ดอกทานตะวันเหี่ยวหมดแล้ว เป็นเม็ดแล้วนะ มันเหี่ยวหมดแล้ว เพราะว่ามันเริ่มเป็นเม็ดแล้วนะเพื่อนๆ เป็นเม็ดก็จะรอดไหมเนี่ย นกเยอะมากเลยแถวนี้ เนี่ย อันนี้ไม่มีเม็ดหรอกในนี้ <laughs> ร่วงหมดแล้วร่วงหมดแล้ว กระหล่ำม่วงพี่แดงปลูกช้าไปหน่อยนะเพื่อนๆ มันก็เลยยังเป็นอย่างเงี้ย ของคนอื่นเขาห่อหมดแล้ว <laughs> อันนี้เป็นหอมหัวใหญ่นะเพื่อนๆ อันนี้ปลูกใหม่เพิ่งปลูกเมื่อวานนี้ ปลูกไว้กินต้นมันหน้าหนาวนะทุกคน หอมมันไม่ตายนะเพื่อนๆ หน้าหนาวมันก็ไม่ตาย ปลูก20 ต้นมั้ง ให้ดูพริกพี่แดงเห็นไหม เห็นไหม พริกเนี่ยเป็นพริกเหลืองนะพอมันสุกมันก็จะเป็นสีเหลืองนะเพื่อนๆ ก็ต้องบอกว่าเผ็ดมากเหมือนกันนะพันธุ์นี้ซื้อพันธุ์จากที่นี่แหละเพื่อนๆ พันธุ์ของคนสเปนพี่แดงปลูก2 ต้น นี่ ก็ดกเหมือนกันนะเขาบอก เห็นไหม เนี่ยเผ็ดมากเนี่ยไปตำน้ำพริกหนุ่มแซ่บเลย นี่เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะ พันธุ์นี้มันจะยาวมากเลยเนี่ยพันธุ์นี้ปีที่แล้วพี่แดงปลูกใส่กระถางดกดกนะ อันนี้มาปลูกลงดิน มันก็ดกนะเพื่อนๆ พี่แดงเก็บไปผัดตั้งหลายรอบเลยเนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นพริก ของสเปนนะพริกยาวๆเนี่ย มันจะเผ็ดไม่มากนะเผ็ดไม่ค่อยมาก ส่วนอันนี้เป็นพริกหวานนะเห็นไหม พริกหวานสเปนเห็นไหม ลูกเริ่มเลยเห็นยัง นี่ยังไม่เก็บนะ ลูกน่าจะเป็นลูกสีเหลืองนะ อันนี้ก็พริกหยวกนะ Pimiento de Padrón Pimiento de Padrón มันจะมีหลาย ชนิดนะเพื่อนๆมันจะแบบมันมีหลายพันธุ์นะอันนี้เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะ ไม่ค่อยดกเลยต้นนี้ อันนี้ก็เป็นพริกหวานเหมือนกันนะอันนี้พริกหวานสเปนพริกไอโฟนนะเนี่ย <laughs> เห็นเขาบอกว่าพริกไอโฟนนะ พี่แดงก็เก็บไปกินบ้างแล้วนะแต่มันไม่ดกเลยเพื่อนๆเนี่ยมีอยู่แค่เนี้ย ส่วนอันนี้พริกอะไรเนี่ย <laughs> นะพริกอะไรเนี่ยอันนี้เป็นแมวที่เขาเอามาปล่อยเลี้ยงไว้ที่สวนนะเขาไม่ได้เอาเข้าบ้านนะสวยมากเลยเพื่อนๆเห็นไหมใครอยากเลี้ยงเนี่ยสีขาวสวยมากเลย มี3จุดตรงหน้าผากด้วย น่ารักจังเลยแต่พี่แดงไม่เลี้ยงนะ ขี้เกียจเลี้ยงแต่เขาน่ารักมากเลยนะเพื่อนๆเห็นไหม เจ้าเหมียวเหมียว <laughs> น้องเหมียวน้องเหมียวพี่แดงจะพาเพื่อนๆมาทำอะไรนะวันนี้ พี่แดงจะมาถอนหอมใหญ่นะ อันนี้เห็นไหมหอมใหญ่พี่แดงเห็นไหม นี่ หอมใหญ่ใหญ่จริงๆนะเพื่อนๆไม่ได้ใหญ่เล่นๆ <laughs> เดี๋ยวพี่แดงจะถอนให้ทุกคนดูเนาะ ใหญ่ไหม ใหญ่จริงๆสมกับคำว่าหอมใหญ่ <laughs> น้องเหมียว <laughs> น้องเหมียวอยู่ข้างๆ ฝรั่งเขาก็จะปล่อยไว้ให้ต้นตายเขาถึงจะถอนนะเพื่อนๆ พี่แดงปลูกแค่2แถวเองสวนเนี้ย แต่สวนนี้ผลผลิตดี เพราะว่า หัวเขาจะใหญ่เงี้ยหัวเขาจะโตมากเลยเพื่อนๆเห็นไหม หัวสวย มาดูว่าพี่แดงจะได้กี่หัว ต้องบอกว่าดินแถวเนี้ยมันจะ เป็นดินที่มีแต่หินนะเพื่อนๆหินเยอะมาก พี่แดงจะได้กี่สักกี่หัว มาลุ้นกับพี่แดงเพราะพี่แดงปลูกนิดเดียวเองปลูก2แถว ประมาณนี้ หัวใหญ่มาก นี่ก็เป็นผลผลิตหอมใหญ่ของพี่แดงนะ ก็ได้ เกือบ20 หัว20 หัว เพื่อนๆเพราะว่าพี่แดงปลูกนิดเดียวเนาะปลูกสองแถว นี่ดูหัวเขา หัวเขาใหญ่มากสมกับเป็นหอมหัวใหญ่เห็นไหม แค่นี้ก็โอเคแล้วเพื่อนๆนี่ ก็ได้โอเคอยู่นะ อันนี้เป็นกระเทียมนะ อันนี้กระเทียมที่ปลูกตรงนี้แหละเพื่อนๆแต่พี่แดงถอนหลายวันแล้วแหละไม่ได้ถอนให้ดูนะถอนแล้วก็ตากแห้งไว้แล้วฝนมันตกมันเปียกเนาะเพื่อนๆก็ยังไม่แห้งสักทีเนาะอันนี้เป็นกระเทียมกระเทียมก็ได้เยอะเหมือนกันนะ ขนาดกระเทียมตรงนี้พี่แดงปลูกช้านะปลูกช้ากว่าอีกที่นึงนะแต่ก็ได้เยอะอยู่ดีอ่ะหัวก็ใหญ่ เนี่ยหัว นี่ก็เป็นผลผลิตนะหอมหัวใหญ่นะของพี่แดง หัวใหญ่ใหญ่นะจ๊ะ กระเทียมก็ได้เยอะนะหอมก็ได้เยอะอันนี้ผลผลิต หอมกระเทียมตรงนี้นะเพื่อนๆที่จริงพี่แดงมีตั้งหลายที่นะกระเทียมอ่ะ แต่ว่าตรงนี้ปลูก นิดนึงเนาะ2-3 แถวมันก็ได้เยอะอยู่ดีแหละเพื่อน หอมหัวใหญ่ก็ใหญ่จริงๆนะเห็นไหม สวยด้วยหัวใหญ่ๆสวยๆเลย ผลผลิตหอมกระเทียมพี่แดงตรงนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละเพื่อน ตรงนี้ถือว่าได้แบบเต็มที่นะคือแบบคุ้มนะเพื่อนๆเพราะว่าไม่ได้ปลูกเยอะนะแล้วก็ไม่เสียสัก คือไม่เสียสักลูกเลยไม่เสียสักหัวเลยทั้งหอมทั้งกระเทียมเลยนะ เห็นไหมน้องเหมียวก็อยู่นะ มาพันแข้งพันขาอย่างนั้นเลย ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะผลผลิตกระเทียมหอมพี่แดงก็ ส่วนนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมชอบก็กดไลค์ให้พี่แดงด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า